จากภาคพลเมืองนะครับที่ร่วมกันปักหมุดเล่าข่าวเช้าเข้ามาครับกับแอปพลิเคชันสีใสและก็เชื่อมโยงเศรษฐกิจนะครับปากท้องใกล้ตัวนะครับกับกินอยู่รู้รอบด้วยวันนี้หลายคนครับตื่นเช้ามาแล้วฮะแล้วก็มาลุ้นสิทธิ์คนละครึ่งกันนะครับ
ค่ะ ไม่ได้ตื่นมาดูเราสี่คนใช่ไหมคะ
ตื่นมาดูเราด้วยลุ้นสิทธิ์ด้วยผ่านมา
อ๋อ
อ่า
หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
ค่ะ ดิฉันพยายาม refresh หลาย ๆ รอบนะคะ คุณสรีมาเพื่อจะอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะคะ นี่ขึ้นจอล่าสุดตอนนี้ refresh ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกดดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือจาก ห้า ล้านคุณสรีมาคะเหลือ สองล้านสองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบห้าสิทธิ์
ชั่วโมงเดียว
อืมค่ะ
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
ไปเกินครึ่งแล้ว
แต่ว่าตอนนี้หลายคนเขาบอกว่ารอ โอ ที พี รอนานมากนะคะ แล้วก็กดรับไปหลายรอบแล้วนะคะดิฉันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทดลองลง ไม่ใช่ทดลองลงเลย ลงคนละครึ่ง
ได้ไหม
ลงเอง หกนาฬิกายังมานั่งหน้าคอมพิวเตอร์ลงเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมคะ
เป็นยังไงคะคุณ
รอ โอ ที พี สามครั้ง
อืม
ยังไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เหรอ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ในแอปพลิเคชันก็ตอนนี้ล่มด้วยนะคะ
โอ้โห
เหมาตังนะ
เข้าใจว่าเพราะว่าอาจจะมีคนที่ได้รับเฟสแรกไปแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เข้าไปกดรับ ห้าร้อย บาท
เออ
แล้วพอเข้าไปกันเยอะๆ หลายๆ คนเนี่ยค่ะ
อ้าว
แอปพลิเคชันไม่สามารถใช้การได้ ทีนี้ฉันกำลังเป็นห่วงคนที่จะไปจับจ่ายใช้สอยไปซื้อของเนี่ยค่ะ
เช้านี้ใช่ไหม
จะไปเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็จ่ายเงินคนละครึ่ง
เออ
สามารถทำได้หรือเปล่า คุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ทางบ้าน ถ้าเกิดไปใช้จ่ายอยู่ตอนนี้ รายงานให้เรารับฟังได้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเช้าวันนี้
ครับ
ค่ะทวิตเตอร์วันนี้นะคะ
นะคะ เป็นไงคะ
ทุกคนขึ้นหมดว่ารอ โอ ที พี นะคะ
ใช
นี่เป็นกระแสหนึ่งสำหรับเช้านี้
่
คือถ้าลองเข้าไปเนี่ยคุณสิริมาดิฉันลองนะคะ
ค่ะ
ลงทะเบียนรับสิทธิ์อ่ะกดสำหรับประชาชน โอเคเด้งมาเหมือนเดิมเลย บอกว่า
ไม่มีปัญหาเลย
อ่ะไม่มีปัญหาคุณตัดสินใจว่าจะใช้โครงการนี้จริงไหมนะคะอ่ะลงทะเบียนรับสิทธิ์มันเข้าได้ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ กดยืนยันนะคะ อ่านก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ มันยังเข้าได้อยู่นะคะ ดิฉันขออนุญาตไม่กรอกเพราะหนึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวสองคือดิฉันลงไปแล้ว กรอกมันยังไงก็ซ้ำอยู่ดีเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
เนี่ยค่ะ ยังเข้าได้อยู่
อืม มีคนบ่น
ค่ะ
โอ ที พี นานมากแต่ว่าเมื่อวานเพิ่งฟังคำอธิบายไปเขาบอกว่าเตรียมระบบรองรับเอาไว้แล้วแล้วก็ดิวกับหลายเจ้าเพื่อแก้ปัญหาเรื่องการรอ
อืม ค่ะ
โอทีพี
เดิมเนี่ยค่ะ ในรอบแรกเขาดิวอยู่เจ้าเดียวแต่รอบนี้ค่ะห้าล้านสิทธิ์เนี่ยค่ะดิวสองเจ้า
ใช่ ดูโอนะ อืม
แต่กลายเป็นว่ารอนานมากนะคะ
เออ
สิบ นาทีดิฉันก็โอ้โห เจอมากับตัวนะคะ คุณผู้ชม สาม ครั้งแล้วยังไม่สามารถที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายาม
โอ
เดี๋ยวก่อน
ก็อยู่ที่นั่น
ต้องถาม
้
ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะคะ
ว่าคุณสิริมาเนี่ย ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าใช้แท็บเล็ตแบบ
ดิฉันใช้คอมพิวเตอร์
ใช้คอมพิวเตอร์
โอ้นี่ขนาดคอมพิวเตอร์นะ
ใช่
ค่ะเนี่ยค่ะฉันกด refresh สามรอบนะคะก่อนที่จะเข้ามา
ความพยายามอยู่ที่ไหน สามพันห้าร้อย อยู่ที่นั่น
ค่ะ ถูกต้อง
เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วไปต่อ
ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะ
อ่ะ
อีก สอง ล้านสิทธิ์อาจจะเต็มภายใน สามสิบ นาทีนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งคนละครึ่งเฟสสองเนี่ยค่ะ รับ ห้า ล้านสิทธิ์เท่านั้นนะคะ แล้วก็เริ่มใช้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คนที่ลงทะเบียนผ่านไปแล้วไปโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย จากนั้นเริ่มใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะ หรือว่าวันที่เขาแจ้งสิทธิ์มาให้เปิดใช้จ่ายได้ตามโครงการนะคะ ซึ่งถ้าไม่ใช้ภายใน สิบสี่ วันเนี่ยค่ะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์แล้วก็ไม่สามารถลงทะเบียนได้อีกนะคะ
ค่ะส่วนคนที่เข้าร่วมโครงการระยะที่หนึ่งหรือว่าเฟสที่หนึ่งที่ต้องการขยายวงเงินใช้จ่ายในโครงการจากเดิม สามพัน บาทเป็น สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะคะ ต้องกดยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการระยะที่สองตั้งแต่วันนี้ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป สังเกตนะคะเขาใช้คำว่ากดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแปลว่ามันกดได้หลายวันใจเย็นๆไม่ต้องรีบค่ะสำหรับคนที่เข้าแล้วในเฟสแรกแต่หากไม่กดปุ่มยืนยันสิทธิ์คุณก็จะได้รับวงเงินใช้จ่ายเท่าเดิมคือ สามพัน แต่ก็ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการนะคะ ซึ่งปุ่มยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สอง มันจะปรากฏเตือนบนหน้าจอแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกครั้ง จนกว่าผู้ได้รับสิทธิ์เดิมจะกดยืนยันรับสิทธิ์ แล้วปุ่มดังกล่าวจะไม่มีวันหมดอายุด้วยค่ะ
ค่ะ นั่นหมายความว่าคนที่เข้าคนละครึ่งเฟสแรกไปแล้วเนี่ยค่ะ ยังไม่จำเป็นที่จะต้องกดรับในวันนี้ เพราะว่าใช้ได้ในวันที่
ค่ะ
หนึ่ง มกราคมเหมือนกันนะคะ บางคนบอกว่าวงเงิน สามพัน ที่ได้ก่อนหน้านี้หมดไปแล้ว วันนี้ก็อยากจะได้รับ ห้าร้อย บาท ซึ่ง ห้าร้อย บาทเนี่ยค่ะ เขาเริ่มวันที่ หนึ่ง มกราคม
เออ
พร้อมๆกับคนที่ได้เฟสที่สอง เช่นเดียวกันนะคะ
ครับแต่ว่าคนที่ได้รับแล้วเนี่ยอย่างคุณวิภาพรเนี่ย
อ่า ค่ะ
แค่กดยืนยันไปเพิ่มมาห่้าร้อยเป็นสามพันห้าร้อย
ใช
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้ใช้ไปถึงสามพันแล้วหรือยัง
ค่ะ ยังไม่ถึงเลยค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีกระแสข่าวว่าถ้าใช้ไม่ถึงจะถูกตัดสิทธิ์แต่
อืม
อ่า
รัฐบาลบอกแล้วไม่ไม่มีตัดสิทธิ์อืม
ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยค่ะ เขาก็อาจจะเจอร้านค้าที่เข้าโครงการไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ยอย่าง
อ่า
อืม
คุณวิภาพรเนี่ยค่ะ ก็น่าจะเหลือเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีคนห่อข้าวมาให้ไงเลยไม่ค่อยได้ใช้
อ่าดิฉันเป็นคนใช้เงินประหยัดอยู่แล้วนะคะรัฐบาล
<laughs> ค่ะ
เออ
รู้เลยว่าใช้เงินประหยัดนะคะเอา
ค่ะถ้าสมมุติว่า สิบ ล้านแรก
ค่ะ
สิบ ล้านสิทธิ์แรกไม่ได้ไปกดยืนยันสิทธิ์
ค่ะ
ก็คือไม่ได้รับ ห้าร้อย บาท แล้วห้าร้อย
อืม
บาทนี้คืนเข้ามาในโครงการใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ว่าคือสามารถกดรับได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาเปิดใช้แอปพลิเคชันเนี่ยค่ะ ปุ่มที่กดรับ ห้าร้อย บาทจะเตือนอยู่ตลอดเวลาจะเด้ง
เด้งขึ้นมาเลย
อืม
อยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องกดรับ แต่ถ้าจะใช้ก็กดรับไป หรือว่าถ้ากดรับแล้วไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร เพราะหมดสิทธิ์วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยค่ะ ถ้าไม่ใช้วงเงินดังกล่าวก็จะถูกกลับคืนไปยังที่รัฐบาลนะคะ
อืม ครับ
ค่ะเอาเป็นว่าคนที่อยากจะยืนยันสิทธิ์ต่อในเฟสสองคือสมัครเฟสแรกไปแล้ว
ค่ะ
ตื่นมาแล้วไม่เป็นไร <laughs> นอนต่อไปก่อนนะคะ
ค่ะ
รอให้ระบบอะไรต่างๆมันเสถียรก่อนแล้วค่อยกดกันนะคะอ่ะดิฉัน refresh ให้ดูอีกรอบดีไหมคะเมื่อสัก
ค่ะ
ค่ะ
ครู่เรา ไม่ใช่ตัวเลขนี้นะคะถ้าทั้งสามท่านดูนะคะนี่ตัวเลขมันลดลงอีกแล้วเหลือสองล้านเจ็ดพันกว่านะคะ
ค่ะ
อ่ะ refresh อีกรอบหนึ่งนะคะ อ้าว
เหลือเท่าไหร่ฮะ
เนี่ย
หนึ่งล้านเก้าค่ะ
ล้านโอ้โห
ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนน่าจะอยู่ระหว่างการลงทะเบียนอยู่นะ
เริ่มอยู่ไม่ติดละ
เริ่มอยู่ไม่ติด
ไปไวมากไปไวมาก
คือคือนี่ยังอ่านข่าวแรกไม่จบกันเลยนะคะเหลือล้าน
ครับ
ค่ะ
เก้าแล้วคุณสิริมาอ่ะสำหรับใครที่อยากจะลงทะเบียนก็เอาใจช่วยนะคะ
อืม ค่ะ
ไปดูอีกโครงการหนึ่งค่ะต่อเนื่องกันเลยเราเที่ยวด้วยกันนะคะคุณผู้ชมที่บอกว่าจะมีการเพิ่มสิทธิ์อีกหนึ่งล้านห้องในวันพรุ่งนี้มีอันต้องเลื่อนไปก่อนค่ะหลังจากที่ททท.เขาตรวจสอบไปพบว่ามีโรงแรมมีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเที่ยวด้วยกันมีพฤติกรรมไปทำธุรกรรมที่น่าสงสัยว่าอาจจะทุจริตในโครงการนี้ตอนนี้ตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่ากว่าห้าร้อยแห่งที่เข้าข่ายนะคะ
ถูกต้องค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าจะเร่งตรวจสอบ แล้วก็เอาผิดโรงแรมร้านค้า แล้วก็รวมไปถึงคนที่เกี่ยวข้องที่มีพฤติกรรมทุจริตโครงการของรัฐให้ถึงที่สุดนะคะ ถ้าพบว่ามีความผิดจริงเกิดขึ้น ก็จะมีการขึ้นบัญชีดำ แล้วก็ดำเนินคดีทั้งอาญาแล้วก็ทางแพ่งค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ เกิดขึ้นหลังจากที่เรามีการรายงานกันไปเนี่ยค่ะไลน์กลุ่มที่ใช้ชื่อว่าแลกสิทธิ์ที่พักภาคใต้ นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่จะแสดงให้เห็นนะคะว่ามีความพยายามของบุคคลแล้วก็กลุ่มบุคคลที่จะหาประโยชน์จากโครงการรัฐโดยไม่ชอบ ซึ่งมีแอดมินนะคะคุณผู้ชมเชิญชวนเข้ากลุ่มให้ช่วยหาสมาชิกสมัครโครงการเราเที่ยวด้วยกัน โดยระบุว่าเจ้าของสิทธิ์จะได้รับเงิน สามถึงสี่พัน บาทต่อ สิบ สิทธิ์ แต่ว่าขณะนี้ลดลงมาแล้วนะคะ อยู่ที่ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท เพราะว่าเริ่มมีการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ว่ายังคงได้คูปอง หกร้อยถึงเก้าร้อย บาท ทั้งที่ไม่ได้มีการพักจริงค่ะ ซึ่งไม่เฉพาะกรณีนี้เท่านั้น ก่อนหน้านี้เราเคยรายงานไปแล้วนะคะ ชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทยเขาออกมาเปิดเผยนะคะ ว่ามีการร้องเรียนว่ามีการทุจริตในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเพื่อรับเงินส่วนต่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าจากการตรวจสอบคณะทำงานเนี่ยค่ะมีข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็มีเรื่องอุทธรณ์โครงการเราเที่ยวด้วยกัน พบว่ามีหลายโรงแรมแล้วก็ร้านค้าที่มีพฤติกรรมการทำธุรกรรมที่น่าสงสัยว่าทุจริตนะคะ
ค่ะในโครงการเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะคะเขาไปตรวจสอบว่ามีกว่าห้าร้อยแห่งทีนี้แบ่งเป็นโรงแรมสามร้อยสิบสองแห่งจากโรงแรมที่ลงทะเบียนกว่า แปดพัน แห่งนะคะส่วนร้านค้าตรวจสอบพบว่ามีสองร้อยกว่าแห่งจากร้านค้าทั้งหมดกว่า หกหมื่นห้าพัน แห่งที่ลงทะเบียนจากการตรวจสอบส่วนใหญ่ก็พบว่าเป็นโรงแรมขนาดเล็กในต่างจังหวัดนะคะแต่ว่าก็มีรายชื่อโรงแรมใหญ่ที่มีพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าวด้วยพบว่ามีการทำกันเป็นกระบวนการระหว่างโรงแรมร้านค้าและผู้ใช้สิทธิ์ค่ะทั้งนี้จะใช้เวลาในการตรวจสอบอย่างละเอียดหนึ่งเดือนนะคะถ้าพบว่าผิดจริงจะมีการดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญารวมทั้งเรียกเงินคืนด้วยค่ะ
มันไม่มีที่ระบบไหนนะครับที่มันมันสมบูรณ์แบบ แต่เราทำไมไม่เราน่าจะส่งเสริมเราต้องต้องหมายถึงว่าเราก็พยายามอุดรูรั่วที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็โดยความร่วมมือ ของผู้ประกอบการ ผมต้องบอกนะครับว่า โรงแรม ร้านค้าหรือผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย นะครับ จะไม่สามารถทุจริตได้เลยนะครับ ถ้าเขาไม่ร่วมมือกัน
สำหรับพฤติกรรมที่น่าสงสัยว่ามีการทุจริตในโครงการเราเที่ยวด้วยกันมี หก รูปแบบด้วยกันนะคะคุณผู้ชมกรณีแรกก็คือเลือกจองโรงแรมราคาถูกเช่นโฮสเทลแล้วก็เช็คอินผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่ว่าไม่ได้เข้าพักจริงเพื่อรับประโยชน์จากการใช้คูปองกรณีที่สองก็คือการที่โรงแรมเนี่ยค่ะไปปรับราคาห้องพักสูงขึ้นเพื่อรับส่วนต่างและกรณีที่สามเป็นโรงแรมที่มีอยู่จริงนี่แหละลงทะเบียนถูกต้องแต่ว่าไม่ได้กลับมาเปิดให้บริการแต่ถ้าไปตรวจสอบดูในเว็บไซต์มีการขายห้องพักเกิดขึ้นนี่นะคะ
ค่ะอีกกรณีหนึ่งกรณีที่สี่นะคะเป็นการใช้ส่วนต่างคูปองโดยการเติมเงินให้เพื่อรับส่วนต่างเต็มจำนวนค่ะและกรณีที่ห้าคือเข้าพักจริงแต่เป็นแบบกรุ๊ปเหมาดึงราคาห้องพักให้สูงขึ้นแล้ว
ค่ะ
โรงแรมได้เงินทอนจากส่วนต่างที่พักนะคะและกรณีสุดท้ายก็คือรองรับเกินจำนวนห้องพักจริงอย่างเช่นโรงแรมแห่งหนึ่งมีที่พักหนึ่งร้อยห้องแต่ไปเปิดขายสามร้อยห้องแล้วก็อัปเกรดที่โรงแรมอื่นเป็นการรับส่วนต่างจากราคาห้องพักด้วยนะคะ
ค่ะสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีความผิดปกติเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมหลังจากที่รัฐบาลเขาปลดล็อกเรื่องภูมิลำเนาจากเดิมที่ใช้สิทธิ์เพียงวันละ หนึ่งหมื่น ห้องนะคะเขาบอกว่าสิทธิ์นะขยับเพิ่มมากว่า ห้าหมื่น ห้องตอนนั้นเราก็รายงานเหมือนกันเรา
ค่ะ
ครับ
คิดว่าคนไปเที่ยวกันคึกคักค่ะแต่กลายเป็นว่ามีคนที่อาจจะมีเจตนาไม่ดีแอบแฝงอยู่ด้วยนะคะขณะนี้ก็มีการใช้สิทธิ์จ่ายเงินเช็คอินไปแล้วทั้งหมดกว่า
เออ
หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น รายส่วนการใช้คูปองมีกว่า แปดแสน ราย วงเงินกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ
ค่ะทีนี้เขาก็มีแนวทางเหมือนกันนะคะที่จะมีการตรวจสอบจะมีการตรวจสอบในสามกรณีก็คือกรณีจองเข้าพักและจ่ายเงินแล้วจะตรวจสอบย้อนหลังว่าทุจริตหรือไม่ค่ะส่วนกรณีจองแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าพักและยังไม่ได้จ่ายเงินจะแจ้งสนค และธนาคารกรุงไทยระงับการจ่ายเงินสำหรับธุรกรรมที่น่าสงสัยเอาไว้ก่อนนะคะและสามกรณีสุดท้ายกรณีจองแล้วไม่เช็คอินยังไม่เช็คอินแล้วก็จ่ายเงินก็จะมีการตรวจสอบเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะจริงๆวันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคมเนี่ยค่ะเขาก็จะเปิดให้อีกหนึ่งล้านสิทธิ์บอกว่าขอเลื่อนไปก่อนแล้วกันนะคะเพื่อดูผลสรุปการตรวจสอบการทุจริตในโครงการแล้วก็น่าจะกำหนดวันให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ใหม่อีกครั้งผ่านทางหน้าเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันซึ่งเรื่องนี้ก็มีความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้ค่ะผู้ว่าการทททเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาจะไปยื่นหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ที่กระทำความผิดโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขตปทุมวันนะคะ เก้านาฬิกาชี้ให้เห็นว่าทททเขาเอาจริงนะคะดำเนินการเรื่องนี้จริงๆและจากการที่ผู้ว่าเนี่ยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่เขาบอกว่า
อืม
ต้องสมรู้ร่วมคิดกันตั้งแต่
อืม
อ๋อ
คนที่จะเป็นนักท่องเที่ยวเจ้าของโรงแรมรวมไปถึงคนที่ไปเกณฑ์คนมาด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
เออ
เผลอๆบางกรณีมีร้านอาหารไปร่วมด้วยเพราะว่าเวลาเช็คอินจะได้คูปองในการใช้กับร้านอาหารด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ถูกต้องค่ะ
หัวกันไปหมด
ค่ะ
เป็นขบวนการเลยทีนี้คนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้แล้วก็ยังใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่อง
ค่ะ
ทางผู้ว่าการททท.เขาบอกว่าใช้ได้เลยเพียงแต่ว่าทางฝั่งของผู้ประกอบการเองนักท่องเที่ยวเองอาจจะต้องระมัดระวังการฉวยโอกาสมากขึ้น
อืม
ดูให้ละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะคะแต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าก็มีการจองล่วงหน้ากันไว้แล้ว
ค่ะ
เออแต่ว่าโครงการสำหรับคนโสดอะดูแล้วนี่ประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้หมดสิทธิ์กันแล้วเนี่ยหมดสิทธิ์ทุกคนเลยเนี่ย
อ๋อยังไม่แต่งค่ะถือว่าโสดอยู่ค่ะ
<laughs>
ยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช่ไหม
<laughs> ถูกต้อง
ที่บอ
ดิฉัน
ค่ะ
กว่าเต็ม
ไปคนแรกเลยค่ะโครงการนี้ไปหมดเลยนะคะทั้งสามโครงการ
อ่าค่ะคุณผู้ชมคะมาพูดถึงเรื่องของชาวบ้านในพื้นที่จะนะกันบ้างนะคะที่เขาเดินทางมากรุงเทพรัฐบาลแล้วก็มีการปักหลักอยู่ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนานถึงหก
อืม
อืม
วันแต่ว่าเช้าวันนี้ยิ้มได้นะคะเพราะว่าชาวบ้านเครือข่ายจะนะรักถิ่นเนี่ยค่ะเดินทางกลับถึงบ้านเกิดแล้วนะคะหลังจากที่ครม.เขามีมติชะลอโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะค่ะโดยมีการให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาผลกระทบโครงการแล้วก็สั่งให้ชะลอโครงการเอาไว้ก่อนประชุมผังเมืองใหม่นะคะแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยค่ะก็มีการประกาศยุติการชุมนุมแล้วก็เดินทางกลับบ้านค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณวันวิสาคุณธีรเดชรายงานกันไปเบื้องต้นแล้วถึงรอยยิ้มของชาวบ้าน
ค่ะ
ครับ
ที่ปักหลักกันมานานนะคะดิฉันจะดูภาพต่อเนื่องที่จะนะเลยค่ะเพราะว่าในพื้นที่มีการปักหมุดเข้ามาจากคุณวันนิสาจันหอมนักข่าวพลเมืองศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติเพื่อชุมชนนะคะไปคุยกับชาวบ้านจะนะค่ะกลุ่มนี้ที่ไปคุยเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เดินทางเข้ามาปักหลักที่ทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าล่าสุดกลุ่มนี้อยู่บ้านแล้วก็เขียนป้ายข้อความต้อนรับให้กำลังใจพี่น้องชาวจะนะที่เดินทางมากรุงเทพกลุ่มมากรุงเทพนี่ถือว่าเป็นตัวแทนนะคะกลุ่มที่อยู่บ้านเขียนขอบคุณแล้วไม่ได้ขอบคุณแค่คนจะนะที่เป็นตัวแทนขอบคุณทุกคนรวมถึงพลังสื่อออนไลน์ที่ช่วยกันปกป้องจะนะปกป้องทรัพยากรแหล่งผลิตอาหารของทุกคนนะคะ แต่ว่าแม้จะดีใจกับการชะลอโครงการดังกล่าวแต่ชาวบ้านในพื้นที่ยังสะท้อนเสียงออกมาบอกยังกังวลอยู่นะคะเนื่องจากมองว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนคนในพื้นที่ต้องมีส่วนร่วมและควรมีการศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้านค่ะ
ถ้าหากที่ให้เราไปใจกับรัฐบาลลงมาที่ ลงมาคุยกันในพื้นที่ ว่าที่พัฒนากันไปทางไหน บ้านเรามีศักยภาพแค่ไหนที่จะพัฒนาหน้าข่าวของพวกเราในปันผือ ที่จะดูแลของคนอำเภอจะนะได้หรือไม่นกเขาติดส่งออกมาเลส่งออกสิงคโปร์ ตัวราคาเป็นล้านปลาสดปลาในทะเลนี่ ส่งออก จากอำเภอจะนะนี่ วันหนึ่งไม่ใช่ ครึ่งพี่น้องของเรามีรายได้อยู่ตลอด เราภูมิใจในตัวของของเรามาตลอด ถ้าหากว่าจะให้พวกเราพัฒนาแบบไหนรัฐบาลต้องลงมาคุย เราพร้อมพร้อมที่จะคุย
จากหมุดแรกไปดูอีกหมุดหนึ่งและอีกมุมหนึ่งจากคนรุ่นใหม่นะคะในพื้นที่ภาคใต้ค่ะคนรุ่นใหม่เครือข่ายสภานักเรียนระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในพื้นที่อำเภอจะนะและเทพาจังหวัดสงขลารวมตัวกันค่ะเป็นน้องๆจากโรงเรียนสอนศาสนาประมาณสิบหกแห่งรวมตัวกันกว่าสองร้อยคนให้กำลังใจ แล้วก็สนับสนุนข้อเรียกร้องของเครือข่ายจะนะรักถิ่นเช่นกันนะคะกลุ่มนี้เป็นคนรุ่นใหม่ที่มองว่าควรจะดึงจุดแข็งดึงศักยภาพของพื้นที่มาใช้สำหรับการพัฒนาค่ะ
ของเราใช่ไหมคะ แล้วเป็นบ้านเกิดของเราเราก็ไม่อยากให้ใครมาทำลาย บ้านเราเป็นบ้านเมืองที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว ดีอยู่แล้วแบบนี้เป็นธรรมชาติที่สวยงามอยู่แล้ว แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาทำลายแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันไปค่ะ เราควรจะดึงในสิ่งที่บ้านของเรามีอยู่แล้วออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์มากกว่านำสิ่งอื่นเข้ามาทดแทนค่ะ
ให้รัฐบาลนั้นคิด โครงการอื่นนอกจากทำโรงงานสร้างโรงงานแปลงผังเมืองอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าจะนะนี้ อยู่สมบูรณ์แล้วนะครับประมงก็สมบูรณ์ ธรรมชาติก็สมบูรณ์นะครับ โรงงานที่มีก็เหม็นนะครับที่มีอยู่แล้วนี่มันก็รับไม่ได้แล้วครับเหม็นนะครับอย่าให้มาอีกเลยอย่าให้มาสร้างอีกเลย
สำหรับบันทึกข้อตกลงที่ชาวบ้านกลุ่มจะนะรักถิ่นทำร่วมกับตัวแทนรัฐบาลแล้วก็คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบชะลอโครงการไปก่อนนั่นก็คือข้อที่หนึ่งค่ะรัฐบาลต้องมีมติยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการโครงการเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตอำเภอจะนะจังหวัดสงขลารวมถึงการแก้ไขผังเมืองแล้วก็การศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ทันทีข้อที่สองก็คือรัฐบาลค่ะต้องจัดให้มีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในระดับยุทธศาสตร์หรือว่า เอส อี เอ ซึ่งหลังจากนี้คงจะต้องติดตามกันต่ออย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะอยากชวนดูภาพผ่านทางแอปพลิเคชัน ซีไซต์ อีกสักภาพหนึ่งที่น้องๆกลุ่มคนรุ่นใหม่ปักหมุดรายงานเข้ามาก่อนหน้านี้จะเห็นไคริยะเนี่ยนะคะพูดถึงปู่ประยุทธ์นะคะแต่น้องเขาเขียนมาบอกลุงป้อมจ๋าเห็นใจหนูหน่อยอยากให้นิคมมาบ้านหนู
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
อ่า
คือเขาอยากเจอทั้งสองคน
อยากเจอทั้งสองคนค่ะ
ทั้งรองนายกแล้วก็นายกรัฐมนตรีด้วย
ใช่
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวคนที่จะไปแน่ๆปีหน้าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ถูกต้องค่ะ
เป็นตัวกลางเข้าไปคุยกับชาวบ้าน
อืม
ครับ
จนท้ายที่สุดแล้วก็ได้กลับบ้านกันเพราะมีมติออกมาว่าเลื่อนไปก่อน
ค่ะ
ก็ลองดูว่าร้อยเอกธรรมนัสในฉายาผู้ประสานสิบทิศเนี่ยรอบนี้จะประสานสิ่งที่เกิดขึ้นกับจนะแล้วก็ภาพใหญ่ของการเมืองไทยได้หรือเปล่านะคะคุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งพูดถึงเรื่องการเมืองค่ะต้องบอกว่าตอนนี้นาทีนี้ภาพของการเลือกตั้ง ในท้องถิ่นนี้สำคัญนะคะเมื่อวานรายงานกันไปว่าความตื่นตัวที่เชียงใหม่นี่มีการจัดเวที
อืม
วันนี้ลองดูที่อีสานกันหน่อยนะคะในพื้นที่ภาคอีสานก็มีการปักหมุดรายงานเรื่องของความตื่นตัวของประชาชนต่อการเลือกตั้งท้องถิ่นเช่นเดียวกันนะคะในพื้นที่ภาคอีสานในจุดหนึ่งที่ขอนแก่นลองดูภาพกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม ขออภัยคุณผู้ชมนะคะ จุดนี้ที่สารคามก่อนนะคะ ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ก็มีการจัดงานกันนะคะคุณผู้ชม จุดนี้มีการปักหมุดรายงานจากคุณนันทวุฒิ จรทผาเป็นนักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ รายงานเรื่องการจับตาการเลือกตั้งท้องถิ่นในเวทีสาธารณะ มีการแสดงนโยบายวิสัยทัศน์ของผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจมหาสารคามด้วยนะคะ ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่านี่เป็นเวทีสาธารณะที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของคณะรัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มูลนิธิองค์กรกลางเพื่อประชาธิปไตย หรือว่า พีเน็ต จังหวัดมหาสารคาม ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็หนังสือพิมพ์ภาคอีสานนะคะ มีน้องๆนักศึกษาเข้าร่วมรับฟัง ประเด็นที่น่าสนใจค่ะ น้องๆที่มาฟังส่วนใหญ่เป็นเด็กที่ย้ายทะเบียนบ้านจากต่างจังหวัดเข้ามาเป็นผู้อาศัยในทะเบียนบ้านของมหาวิทยาลัยนะคะ ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งของมหาสารคามด้วย และหลายคนเป็น new voter ที่จะมีสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ จึงเห็นภาพของคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจ และสิ่งที่เขาสนใจต่อการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือนโยบายการพัฒนาท้องถิ่นที่พวกเขาอยู่อาศัยค่ะ
แน่นอนแหละครับก็ต้องก็ต้องนโยบายอยู่แล้วครับเพราะว่านโยบายเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ที่จะให้ ผู้ผู้ที่ลงสมัครเนี่ยไปไปพัฒนาต่อสำคัญนะครับเพราะว่าเราจะหาบุคคลนะที่ไปพัฒนาบ้านเราให้ให้เจริญ
คนที่จะเข้ามาดำเนินงานหรือว่ามารับในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับและก็คณะทำงานต้องมีความรู้ความสามารถเข้าถึงเข้าใจคนรุ่นใหม่และนำความคิดของคนรุ่นเก่ามาบูรณาการร่วมทำให้เกิดการทำงานแบบมีส่วนร่วมทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ต่อไปได้ครับ
ไปดูอีกหมุดหนึ่งนะคะที่ภาคอีสานเหมือนกันค่ะ ปักมาจากคุณนพพลช่วยตัวค่ะ ทีมข่าวพลเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ เขาไปพูดคุยกับคุณวิรัตสุขกุลผู้ประสานงานขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ คุยถึงแนวทางในการจับตาการเลือกตั้งอบจค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเมืองธรรมะเกษตร ซึ่งถือว่าเป็นทิศทางของนโยบายของจังหวัดที่น่าจับตามองควบคู่กันไปนโยบายอื่นๆก็น่าจับตามองเช่นเดียวกันนะคะ
น่าจะเริ่มคุยกันว่าเราต้องมีการมีมาตรการสำคัญอยู่สาม สาม สามระดับ ระดับหนึ่งช่วงเลือกตั้งนี่เราต้องพิจารณาว่าคนใดที่สิมาบริหารแนวคิดบริหารทิศทางอำนาจเจริญไปสู่เมืองธรรมเกษตรได้ อันนี้คือเราก็เลือกเขามา อันที่สองหลังจากเขาได้รับเลือกแล้วเราต้องติดตามเฝ้าระวังเชิงนโยบายมีหยังก็ให้ข้อเสนอแนะเขานะครับแต่ก็ต่อไปในอนาคตมีหยังต้องเสนอเนาะต่อไปในอนาคต
เนี่ยค่ะเป็นภาพของการจับตาการเลือกตั้งท้องถิ่นที่บอกว่าคนในท้องถิ่นเขาไม่ได้อยู่เฉยๆนิ่งดูดายแล้วเกิดการเลือกตั้งไปนะคะหลายคนก็จับตาว่านโยบายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีส่วนร่วมยังไงแล้วมันจะพัฒนาบ้านของพวกเขายังไงด้วยค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่าเมื่อวานเรารายงานเวทีถามตอบของผู้ลงสมัครเลือกตั้งท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในประเด็นสำคัญของพื้นที่มีอยู่สี่เรื่องด้วยกันนะคะนั่นก็คือเรื่องฝุ่นควัน
อืม
การขนส่งสาธารณะการฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็การพัฒนาเมืองค่ะก็อยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะไปดูหนึ่งเรื่องสำคัญเชิงรูปธรรมที่ทางภาคประชาชนเขานำเสนอมาโดยตลอดนั่นก็คือการออกแบบสิ่งแวดล้อมเมืองอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะก็มีส่วนร่วมและยั่งยืนด้วยนะคะสิ่งแวดล้อมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะลดปัญหามลพิษด้วยนะคะปักหมุดรายงานเรื่องนี้จากเครือข่ายสื่อพลเมืองหลายหมุดเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะที่เห็นอยู่ในภาพนี่เป็นหมุดล่าสุดนะคะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Eco Design ออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมและลมหายใจที่มาจากสวนสุขภาพบ้านเด่นนะคะจุดที่มีการปักหมุดตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะบริเวณที่มีการรายงานคือบริเวณนี้นะคะคุณผู้ชมในพื้นที่เขตเมืองซึ่งตรงนี้ถือเป็นพื้นที่สีเขียวที่สำคัญส่วนหนึ่งของถนนสายยางนาด้วยนะคะจุดนี้จริงๆแล้วเนี่ยค่ะมีคุณปู่คุณย่าต้องเรียกอย่างนี้นะคะคุณปู่คุณย่าต้นยางนาอายุกว่าร้อยปียืนต้นอยู่เกือบ หนึ่งพัน ต้นในบริเวณนี้จึงเป็นพิกัดพื้นที่สีเขียวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะแล้วก็หมุดนี้นะคะคุณโบลิ่งเขารายงานเข้ามาเขาเล่าถึงงานออกแบบสิ่งแวดล้อมแล้วก็ลมหายใจนะคะที่ทางเครือข่ายเชียงใหม่เขียวสวยหอมแล้วก็ทางทีมหมอต้นไม้เขาไปเปิดพื้นที่เรียนรู้การสร้างแล้วก็รักษาพื้นที่สีเขียวในเมืองเพื่อส่งต่อความรู้ความเข้าใจแล้วก็การดูแลในการใช้ประโยชน์จากต้นไม้ใหญ่ผ่านการออกแบบแล้วก็กิจกรรมต่างๆโดยภายในงานค่ะทุกคนได้ร่วมลงมือทำแล้วก็เรียนรู้จากปฏิบัติจริงโดยเฉพาะเรื่องของการใช้ประโยชน์ทุกส่วนของต้นยางนาค่ะ
ค่ะมีหลายกิจกรรมในงานนี้นะคะซึ่งในงานเดียวกันนี้ก็มีการปักหมุดรายงานมาอีกหมุดหนึ่งโดยคุณสันติภาพค่ะ คุณสันติภาพเล่านะคะว่ามีกิจกรรมเรียนรู้เรื่องการตัดแต่งต้นไม้โดยผู้เชี่ยวชาญนะคะเป็นหลักการที่ถูกต้องจะเป็นการปีนขึ้นไปแล้วก็ตัดแต่งอย่างถูกวิธีเหมือนในภาพเนี่ยค่ะ ทำให้กิ่งไม้ไม่หักโค่นต้นไม้ใหญ่ๆไม่ตายนะคะไม่ยืนต้นตายอย่างที่หลายจุดเป็นทีนี้เป็นวิธีการที่ต้องเรียนรู้เพราะว่าด้านหนึ่งอาศัยความชำนาญเพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะทำให้ต้นไม้อะค่ะดูสวยขึ้นเป็นวิธีหนึ่งที่จะรักษาต้นไม้ใหญ่ให้อยู่คู่กับเราไปนานๆค่ะ
ค่ะและหลังจากที่มีการตัดแต่งแล้วนะคะเพื่อให้ต้นไม้เหล่านี้ถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่คุณผู้ชมคะในงานเขาก็มีตัวอย่างการนำกิ่งไม้ที่ได้จากการตัดแต่งเนี่ยค่ะเขานำไปแปรรูปแล้วก็ใช้ประโยชน์ต่ออย่างเช่นกิ่งยางนานำมาดัดแปลงทำเป็นบ้านสัตว์เลี้ยงให้น้องหมาน้องแมวหรือว่าให้นกได้อยู่อาศัยใช้ประโยชน์นะคะหมุดนี้ปักมาจากคุณบุญพิมพ์ปวีนา เขาปักมาจากสีไซนะคะ เข้าไปดูหน่อย
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ คุณธีรเดชคุณจองสักหลังได้นะคะ ดีไซน์เขานี่โหทันสมัยนะ
อยากไปเรียนเป็นนกกรด้วย
โอ้
อ่า
เฮ้ยปีนได้เหรอ
<laughs> ก็มีมีเชือกเชือกเชือก
ใช่ คือเรียนเป็นลูกค้ากรแล้วก็เรียนรู้เรื่อง
เยอะ เออ
เขาอาจจะตัดต้นไม้ต้นเล็กๆที่ไม่
ภาพรวมได้
<laughs>
ไม่ที่ไม่สูงมาก
เขาเป็นคนออกแบบดีไซน์ไงสั่งการไงว่าเอาเอากิ่งนั้นกิ่งนั้น
อ่าใช่ใช่ ใช่ค่ะผู้สั่งการแต่ว่ามีผู้สั่งการใหญ่อยู่ที่บ้านอีก
ค่ะ
อืม
คนหนึ่ง เมื่อสักครู่ที่ฉันบอกให้คุณธีรเดชจอง
<laughs>
คุณธีรเดชเขาเลี้ยงสุนัขตัวเล็กๆเจ้า
ครับ
ค่ะ
สโนว์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่เนี่ยมีบางหลังเหมาะกับเจ้าสโนว์เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ
เออ
เอาละค่ะคุณผู้ชมนอกเหนือ
<laughs> อันนี้แมวฮะให้แมวหน่อยเดี๋ยวไงฮะ
อะไรนะ แมวก็ได้อันนี้ก็ต้องเป็นแมวนะคะ
เออ
ทีนี้นอกเหนือจากการนำกิ่งต้นยางนาต่างๆ มาทำเป็นบ้านสัตว์เลี้ยงนะคะ ไปดูเรื่องของใบดีไหมคะ
อืม
ค่ะ
เอาใบมาใช้ทำอะไรได้บ้างอะลองดูหมุดนี้นะคะ
ทำอะไร
นี่เป็นกิจกรรมหนึ่งในงานค่ะ คุณอ้อมเคโรโรนะคะ เล่าว่าเธอไปร่วมกิจกรรมช่วยฉีกใบยางนา เอ้า ฉีกมาทำอะไร ต้มค่ะ ต้มเป็นสีย้อมผ้านะคะ สีธรรมชาติเลยคุณอนิสา
ค่ะ
ทำผ้ามัดย้อมสร้างสินค้าจากยางนา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของต้นยางนาค่ะ ที่ให้ประโยชน์กับคนในท้องถิ่น แถบถนนสายยางนาด้วยนะคะ
ค่ะเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะหลากหลายกิจกรรมที่นำมานำเสนอกันในวันนี้ค่ะที่ถูกออกแบบให้เห็นว่าพี่ใหญ่หรือว่าไม้ใหญ่ต้นหนึ่งไม่ได้มีหน้าที่แค่การทำให้เราได้สูดเอาอากาศเอาออกซิเจนเข้าไปเต็มปอดไม่ได้ทำหน้าที่แค่ให้อากาศบริสุทธิ์เท่านั้นแต่ว่าทุกส่วนของเขาสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เลยไม่มีส่วนไหนที่ถูกทิ้งเอาไว้เป็นเศษวัสดุหรือว่าเป็นขยะที่ต้องกำจัดทิ้งเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือเป็นตัวอย่างหนึ่งในการสร้างกิจกรรมเพื่อให้คนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วม แล้วก็รู้จักธรรมชาติมากขึ้น แล้วที่สำคัญเนี่ยทั้งหมดทั้งระบบนิเวศเนี่ยมนุษย์มีส่วนร่วมทั้งนั้นนะคะ คุณผู้ชมดังนั้นการช่วยกันรักษาธรรมชาติ ออกแบบธรรมชาติแวดล้อมของเมืองในเชิงสร้างสรรค์เนี่ยทุกเมืองสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ
อืม
ทีนี้ไม่ว่าจะสร้างสรรค์อย่างไร
ค่ะ
เราต้องสร้างกำลังใจให้กับคนที่กำลังลงทะเบียนอยู่ด้วยนะคะขออนุญาต
เอาปิดท้ายดูหน่อยนะคะ
อ่าเป็นไงบ้างฮะ
ขอขอสั้นๆนิดนึงได้ไหม
อ่า
ค่ะ
ทั้งสองท่านคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่ะนิดนึงนะคะ ป้าบกดมาแล้วค่ะ
เหลือเท่าไหร่คะลุ้นไปกับเขาด้วยขนาดไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคุณสิริมา
คุณนี่ฉัน refresh อีกที
ค่ะเนี่ยค่ะดิฉันก็ลุ้นอยู่นะคะว่าจบรายการแล้วจะไปลงทะเบียนทันหรือเปล่านะคะ
โอ้โหลงเร็วมาก เมื่อสักครู่นี้ล้านเก้านี้เหลือล้านห้า
ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จากห้าล้านสิทธิ์ก็สรุปแล้วตอนนี้เหลือประมาณ
อืม
หนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์นะคะ
ค่ะแต่ว่าในตอนนี้ในโซเชียลเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามีการชี้แจงกันใหญ่เลยโดยเฉพาะโอเปอเรเตอร์รายหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าระบบเนี่ยขัดข้องบางส่วนนะ
อืม
อืม
ครับ
คะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ถ้าใครที่เป็นคนที่เข้าโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งเนี่ยค่ะแล้วก็จะไป กดเพิ่มสิทธิ์รับ ห้าร้อย บาท วันนี้ยังไม่ต้องกดก็ได้นะคะ
ครับ
กดวันพรุ่งนี้หรือว่าวันอื่นๆก็ได้ค่ะ
ยังไม่เสียสิทธิ์ไปไหนนะห้าร้อยบาท
เออ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะได้ลดจำนวนการจราจรในการเข้าแอปพลิเคชันนะคะ
ค่ะ
ก็เนี่ยคนดูบอกว่าลงเข้าไปในระบบแล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเขาบอกว่าให้รอสามวัน
อืมสามวันนี่คือการยืนยันการใช้สิทธิ์นะคะ
เออ
แต่ว่าระหว่างนี้คุณผู้ชมที่ลงผ่านแล้วสามารถไปเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังรอได้เลยนะคะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าหลายๆคน
อืม
ห้า ล้านสิทธิ์เนี่ยค่ะเขาลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปแออัดกันอยู่ที่ธนาคารอีก แต่ว่าธนาคารกรุงไทยเขาบอกนะคะว่าการยืนยันการใช้แอปพลิเคชันเนี่ยค่ะเขาได้มีการปรับลดเงื่อนไขลงมา แล้วก็ยืนยันง่ายขึ้น ที่ตู้
อืม
เอ ที เอ็ม ก็สามารถยืนยันได้ ถ้าหากว่าผ่านทางแอปพลิเคชันยืนยันแล้วไม่ผ่านนะคะ
อืม ครับอ่าขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ